ครั้งแรกของเราสองคน
ใช่เราว่าแบบซ้อมหนักมากเพื่อที่แบบเราจะทำแบบ fan meet แรกของเราให้มันแบบออกมาดีที่สุด
ครับผม
เท่าที่แบบเราทำได้
อีกไม่ถึงชั่วโมงก็จะถึงเวลาแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างมันใกล้แล้ว
ใช่ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
แล้วเตรียมพร้อม
แบบตอนแรกเมื่อวานตอนซ้อมอ่ะไม่ให้ตื่นเต้นเนาะแต่พอวันเนี้ยเราเริ่มใกล้ถึงโชว์อ่ะรู้สึกแบบมาแล้วเริ่มมาตื่นเต้นแล้ว
เราเตรียมพร้อมกันขนาดไหน
เตรียมพร้อมก็ หลายวันอยู่นะหลายวันเลยเพราะเราซ้อมกันตั้งแต่6
อ่า
โมงถึงบางทีก็ตี 1อะไรก็มีแต่เมื่อวานนี้คือเราซ้อมตั้งแต่2 ทุ่ม 6 โมงเย็นถึงประมาณตี 3อะไรเงี้ย
ใช่
เป็นไงบ้างกังวลเรื่องอะไรแบบซ้อมหนักขนาดนี้
ใช่
เป็นไงบ้างหรอรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบฝันอยู่อะ
อ่าอยู่ในความฝัน
ว่าเหมื
ปานอยู่
ฝันอยู่
อนแบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะมีเร็วขนาดนี้แล้ว
ใช่
อ่า
ก็ ด้วยแบบ มันเป็นเหมือนความฝันเราเหมือนกันว่าตอนเด็กแบบเราอ่ะอยากขึ้นมาอยู่บนเวทีแล้วก็แบบ
อ่า
ร้องเพลง entertain คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนวันนี้มันจะแบบเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นงานแบบงานหลักแบบเหมือนเราเป็น เรียกว่าไงอะ
ตัว main
เออใช่ประมาณนั้น
แม่
โอเค
อ่ะแล้วเหมือนเรา
เป็นงานของเรา
ใช่เป็นงานของเราใช่ก็เลย
เป็นงานของเรามัน fulfill เนอะ
ใช่
ใช่
ไอะอย่างพอฝันที่เป็นจริงเสร็จแล้วเราอยากได้ใส่ความรู้สึกว่าอยากมีอะไรใน fan meet ของเราบ้าง
ใน ใส่อะไร
มีอะไร
บนเวทีอะโชว์อยากทำอะไรบ้างได้แบบ
อ่า
ใช่
ว่าใส่ความคิดลงไปไหม
ก็ในโชว์นี้คือแบบอยากมอบให้ทุกคนอยู่แล้วแบบตลอดทั้งโชว์เลยครับผมเพื่อแบบอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูครั้งแรกของพวกเราเนี่ยได้มีความสุขกลับบ้านไปนอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม โชว์จะมีกี่ part จริง
โชว์มีกี่ part หรอ
มีสอง part เพราะมีทั้งหมด2
อ่า
day ใช่แล้วสอง
อ่าสองเดือน
อ่า
day เรา
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ใช่เหมือนกัน
guest เหมือนกันไหม
แค่ก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าสอง guest เหมือนกันไหมไม่เหมือน
แต่ให้เขาดูตัดสินเลยให้เขาดูตัดสิน
ใช่แล้วให้คนดูตัดสินเลยกันครับผม
อย่างระหว่างซ้อมมันมีกังวลอะไรไหมอย่างบางคนจะกังวลเรื่องร้องกังวลเรื่องเต้นเราแต่ละ
ใช่
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็
คนกังวลอะไร
แบบ เราไม่ได้ คือเหมือนไอ้อันที่เราเริ่มมามันแบบมันไม่ได้แบบง่ายง่าย
อ่า
แบบมันต้องใช้แบบเวลาแบบ
ใช่
ฝึกฝนค่อนข้างเยอะ
อ่า
ใช่มันเลยทำให้แบบ detail ด้วยอะไรอย่างเงี้ยในทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นก็
ใช่
ยากนิดนึง แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับ
อย่างเมื่อวานซ้อมมาสุดท้ายแล้ว step เต้นเราให้กี่คะแนนปิงสำหรับตัวเอง
เฮ้ยแต่ผมดูอยู่นะ
อ่ะกี่คะแนนอ่ะ
ผมดูอยู่นะโอ้ผมให้แบบเกิน10 คะแนนเลย
โอ้โห
คือน้องเขาเต้นดีแบบว่าอยู่บนเวทีแบบน้องพาวมาก
ขอบคุณบุรุษพยาบาล
พี่มาฉีดยาตรงนี้
อ่ะแล้วปิงว่าไงปิงว่ายังไงสำหรับตัวเรา
คือว่า
เพลงเขาเหรอ
สำหรับตัวเราก่อน
เรากับเราให้กี่คะแนนสำหรับตัวเราเขาให้เกิน10เรา
ให้คะแนนตัวเอง
ผมไม่เห็นตัวเองอะครับแบบเวลาแบบตอนเต้นอะเราตามองอยู่แล้วเราไม่เห็นตัวเอง
อ่า อ่า
อ่ะให้ สัก7แล้วกันนะ
อ่า
อ่าให้เขาล่ะ
ให้สัก7
อาจจะให้มีนะ
ให้มีเหรอให้มี นะ
คิดนานบอก
ทำไมคิดนานจังบอกแล้ว
ไม่
ได้ดูปะเนี่ย
เปล่า
ก็ไม่กำลังคิดอยู่ว่า
ก็เลย
อ๋อประมวลที่เห็น
เต้นอะไร
ประมวล
มาที่เห็น
กำลังคิดอยู่แป๊บนึง ผมให้10 เต็ม 10แบบไม่หัก
อ๋อ
อวยกันไปอวยกันมา
ไม่หักเลย
step เขาเป็นยังไงบ้างพอเราดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมแบบว่า
เออ
step เขาแบบแค่กึกแค่เนี้ย
คือ
เออ
แฟนคลับแบบตายอ่ะ
โอ้
เท่แล้ว
นี่ตายเลย
ตายดีหลังหักอะกึก
ตาย
เล่นบอลเหรอคะคือ
เล่นมาก
วันนี้เห็นแฟนคลับมารอกันตั้งแต่หัววันเลยเนาะ
ใช่ใช่คนเยอะ
ใช่
เห็น
มาก
ดีใจ
แฟนคลับเยอะขนาดนี้มันทำให้เราแบบว่า
มันทำให้เราแบบ
มั่นใจขนาดไหน
เออ
เหมือนเราจะแบบไปโชว์ไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีแฟนคลับมาดูใช่เราก็แบบให้ความสำคัญกับแฟนคลับมากเพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่แบบซื้อบัตรเพื่อมานั่งดูเราอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็แบบอยากให้แบบเขาแบบ เหมือนคุ้มกับเม็ดเงินที่เขาแบบเสียเงินเพื่อแบบเข้ามาดูเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซีรีส์นี้จะมีตอนพิเศษด้วย
ใช่ครับ
ไอโร
ใช่
ในเนี่ย
จะมีตอนพิเศษที่จะได้ดูวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเป็นไงฮะสำหรับตอนพิเศษ
คอนเซ็ปต์เป็นไงก็ไป ถ่ายสถานที่จริงแต่ว่าไปที่น่านจริงๆคือบ้านของตัวละครไออ่ะอยู่ที่จังหวัดน่านแล้วก็แบบไปจริงๆครับแบบทั้งบรรยากาศทั้งวิวทั้ง
อืม
ยังไงอากาศนู่นนี่นั่นคือแบบมันได้หมดเลยใช่
เออ
จริงๆด้วยความที่เป็นบ้านเราเองมีแนะนำไหมว่าตรงไหนเป็น signature หรือว่า
เออ
พอมาทุกคนอยากไปตามรอยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีเพราะที่ไปถ่ายกัน
คนไปถ่ายที่นี่อะไรเงี้ย
location ที่ถ่ายก็เป็นที่แบบที่แนะนำเหมือนกันว่าแบบว่า
อ่าฮะ
คือทุกคนเนี่ยทุกปีในช่วงเทศกาลแบบปีใหม่หน้าหนาวอะไรเงี้ยคนไปเที่ยวที่เนี่ย เต็มทุกวัน
อืม
ใช่แต่เราแบบได้แบบรู้จักกับเขาก็เลยแบบได้ไปถ่ายทำ
ใช้สิทธิ์คนพื้นที่
ใช่แล้วสิที่
เคมีความเป็นอ่ะปิงอ่ะปิงยิ้มอยู่
ครับ
ปิงยิ้มอยู่ปิงยิ้มอยู่
ครับครับ
ปิงเป็นยังไงบ้างพอไปถ่ายทำบ้านเขา
จะไปเขาเออ
เขาพาไปที่ที่รู้สึกแบบว่าเนี่ย
ก็
signature ต้องเป็นคน
เออ
หนาวมาก
พื้นที่เท่านั้นที่พาไป
หนาวมากเพราะมันมีบางวันที่แบบต้องขึ้นดอยอะไรเงี้ย มีวันที่แบบต้องขึ้นดอยแล้วก็แบบมันต้องนั่งรถขึ้นไป
ใช่
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่งประมาณ
2 ชั่วโมงครึ่งใช่ แต่ว่าคือถ้าสมมติว่าตอนกลางวันอะก็รู้สึก
ธรรมดาเฉยๆไม่ได้หนาวอะไร
แบบรู้สึกเหมือนอยู่กรุงเทพปกติแต่ว่าพอแบบ ตอนเริ่มแบบหัวค่ำอะ
อาทิตย์ตกดินแล้ว
หนาว
5 โมง 6 โมง
หนาวเลย ใช่ประมาณแบบ12
ได้ประมาณ
ประมาณ 11 12
อืม
จิ้นฟินป่ะตอนพักตอนที่มันตอนพิเศษอะนะเออ
ให้จริงให้ทุกคนรอดูดีกว่า
ใช่ให้คน
ให้ทุกคนรอดู
อืม
เขารู้สึกว่าพออากาศมันหนาวอะแล้วแบบเวลากอดกันแล้วมันอุ่น
อ๋อ
เอา
กอดนานไหมเพราะมันหนาวนานนะ
ไหนนานนะเออหนาวนาน
ได้อยู่
กี่ take กี่ take ถ้าถามนั้นนะถ้ากอดนานขนาดนั้นน่ะ
<laughs> กี่ take อะ จริงๆจริงๆ take เดียวฮะแต่ มัน long take นะมัน long take
หลายๆมุมอย่างนี้เหรอ
ได้หลายๆมุม
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างพอแม้ซีรีส์จะจบไปแล้วแต่แฟนคลับก็ยังรอวันนี้
ใช่
จบไปนะ
ครับก็เหมือนพวกเราอ่ะตั้งใจมี EP พิเศษเพื่อแบบ
อ่า
เพื่อทุกคนจริงๆเพราะแบบทุกคนแบบอยากเห็นว่าเออถ้าไอกับไหนอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะจะเป็นยังไงต่อเราก็อยากทำให้มันแบบจบแบบสวยๆอะไรเงี้ยแถมแบบ happy ending แต่ ของผมอ่ะ EP พิเศษของผมอ่ะ
เออ
ขมครับ
แอบผมนิดนึง
ใช่มันแอบ
ทำไมอ่ะ
แอบผมนิดนึง
เออผมนิดนึง
ใช่
มันไม่หวานมันไม่หวานตัดขาเหรอ
นอนเลย
มันไม่
มันขมอ่ะ
ใช่มันไม่ค่อยขนาดนั้นเพราะว่าแบบไม่รู้ว่า
คือเราแบบว่าเออคือเราแบบเหมือนจะให้
เราไม่รู้
อันนี้ยามคำว่าขมให้พี่หน่อย
ครับพี่อยาก
เรียกว่าผมอ่ะ
เออเพราะถ้าหวานมันต้องแบบว่าโรแมนติกดราม่ามุ้งมิ้งจบสวยแต่ถ้าขม
นี่เรา
ใช่
มันจะไง
ไม่แต่อันนี้แบบเราอยากทำให้ EP พิเศษเนี่ยแบบแตกต่างไป
อ่า
อ๋อ
เลยก็เลยแบบว่าดราม่าหน่อยครับ
ดราม่า
แต่ท้ายที่สุดก็ยิ้ม
เอ๊ะไม่บอก
ในที่สุดเดี๋ยวต้อง
ไปลุ้น
ไม่บอก
รอดู
อ่า
ต้องรอดู
ทีนี้ไม่หลุดนะปกติเราหลุดนะ
<laughs> ต้องรอดูนะ
เดี๋ยวนี้ไม่หลุด
ปกติเราหลุดนะ
วันนี้อย่างว่า
เออจริงๆอยากจะขอบคุณแฟนคลับไหมที่เขาตาม
ให้ขอบคุณ
โอ้ย คือแบบ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณแฟนคลับแบบจริงๆแบบจากหัวใจเลยเพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราเหมือนกัน
ๆใช่ครับ
ใช่ถ้าแบบไม่มีเขาที่แบบมาคอมเมนต์แบบเอออยากดู
ใช่
ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบ ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมเหมือนกัน
ใช่เพราะทุกวันนี้ตั้งแต่หลังจากที่ มีกระแสอะไรเงี้ยพวกเราก็ยังดูแบบ feedback อะไรตลอดคือทุกคนยังน่ารักกับเราแบบจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
แต่ว่าได้ข่าวว่าหลังจากจบโปรเจกต์นี้จะมีโปรเจกต์คู่ต่อมาอีกสำหรับเราสองคน
ความจริง
ใช่พี่ก้อง spoil ไปแล้วใช่ใช่ใช่
เออ
ที่บอกพี่ก็บอกจะปล่อยวันนี้เลยให้รู้กันไปเลยว่าโปรเจกต์
เอาเหรอ
เอาปล่อยวันนี้ด้วยเหรอ
ปล่อยวันนี้เลย
เอาเหรอ
เฮ้ยผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวปิงมันหลุดเดี๋ยวปิงมันหลุดพูดไปเลยใช่พี่ก้องบอกว่ามีแน่นอน
แน่นอนครับมีแน่นอน
มีแน่นอนแต่ดีมาก
โอเค
และจะเฉลยวันนี้ด้วย
เออเป็นไงปิงอ่ะปิงพูด
โอเค
พอผมก็รอลุ้นเหมือนกันผมก็ยังไม่รู้
มันมียังไงบ้างเออพี่ก้องเขาแนะนำมายังไงบ้างมันต้องไงเมื่อวานที่ไปกบผมมาก็ต้องเล่าให้ฟังว่า
นะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่ก้องไม่พูดแม้แต่กิ๊กยังไม่พูดเลย
ไม่พูดเลย
ตาเราดูเลิกรักมากปิง
สาบาน
เออ
จริงๆเมื่อวานก็แค่แบบย้อมผมแล้วก็แค่ย้อมผมปกติไม่ไปคุยเรื่องโชว์
คุยเรื่องโชว์วันนี้อะไรเงี้ย ครับผม
แต่โปรเจกต์ใหม่มีแน่นอน ใช่ไหมมีแน่นอน
มีครับมี
จะเป็นซีรีส์หรือจะเป็นอะไร
เขาขับ
เอาครับ
ดู พี่ตรงนี้จ้า
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นแล้ว
เราเล่น
เราจะได้เริ่มเราจะได้เห็นเมื่อไหร่ว่า
กัน
เรื่องอะไร
กระบวนการที่
การบริการที่จะเริ่มโปรเจกต์
นู่น
เดี๋ยวรอฟังจากปากพี่ก้องเพราะเรายังไม่แน่ใจเอ้ยอันนี้พูดจริง
ใช่
เดี๋ยว
อันนี้พูดจริง
พี่ก้องมาสัมภาษณ์ก็เสร็จแน่ตอบอยู่แล้ว
งั้นรองั้นเชิญคุณก้องเลยครับ
เอางั้นเดี๋ยวต้องเลยอ่ะโอเคงั้นฝากเลย
โอเคครับฝากแฟนมีของเราวันนี้กับพรุ่งนี้
ครับผมก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาในงานแฟนมีตครั้งแรกของเราสองคนนะครับแบบ ขอบคุณมากๆเลยถ้าแบบไม่มีทุกคนซื้อบัตรเข้ามาดูพวกเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็อยากขอบคุณทุกคนจากใจจริงมากนะครับที่แบบมาหากันยังคิดถึงกันอยู่แล้วก็ยังรักเราเหมือนเดิมครับผม
แล้วก็ ตอนรู้สึกที่แบบขายบัตรหมดคือรู้สึกแบบดีใจมากๆที่แบบ ถ้าสมมติว่าผมก็คิดจินตนาการไปแบบเราขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วแบบมีคนนั่งดูเรานั่งเชียร์เราแบบเราน่าจะแบบมีความสุขมากๆอาจจะเป็นวันที่แบบดีที่สุดวันหนึ่งในชีวิตเลย
ครับ ใช่
แล้วก็ฝาก ติดตามไอไหนพระจันทร์ดวงเดิมด้วยนะครับเป็น
ครับผม
Special EP ของไอไหนนะครับ
ครับ
ครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝาก MEENPING TO THE MOON ด้วยนะครับ
ครับผม
มีนปิงก็จะ meeting ครับ
ครับมีอะไรอีกไหม
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
มีติงกันทางนี้ก็ลูกหนึ่งสองสามเดี๋ยว เดี๋ยวได้ทีลูกหนึ่งสองสาม
ค่ะ